เจ๊หมูมาแล้วจ้ะ วันนี้เจ๊มาแจกสูตรหมี่กรอบราดหน้าทะเล หมี่กรอบๆน้ำราดหน้าข้นๆ ทะเลแน่นๆ โอ้ยฟินจนแทบอยากจะกระโดดน้ำทะเลเลยค่ะ เอาล่ะพร้อมแล้วมาจดสูตรกันจ้าสาว โดยเราจะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ นำหมี่เหลืองลงไปทอด จะขึ้นฟูสักเล็กน้อยนะทุกคน ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบสวยเลยนะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ ต่อมาเจ๊จะเตรียมส่วนที่ทำให้ราดหน้าของเราข้นขึ้นค่ะ เทแป้งมันลงในถ้วยผสม ตอกไข่ลงไปสองฟอง เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อย จากนั้นตีให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะ ต่อมาเทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง ใส่กระเทียม แล้วก็เต้าเจี้ยว ลงไปผัดให้หอมคลุ้งเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทยป่น คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตามด้วยปลาหมึกลงไปเลยจ้ะ กุ้ง ปูอัด แล้วก็คนให้เข้ากันดีจ้า ใส่คะน้าลงไปค่ะ โอ้ยสีสันน่าอีทเวอร์ น้ำลายแตกแล้วจ้าสาว หลังจากนั้นรอให้เดือดปุดๆเลยนะคะ เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ คนรัวๆนะแม่ ตั้งให้เดือดสักหนึ่ง พอได้ที่แล้วก็ราดบนหมี่กรอบของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟจ้า เจ๊ขอมัดขาตัวเองกับเก้าอี้ก่อนนะ เพราะว่ากลัวชิมแล้วตัวจะลอยนะ อร่อยมาก หมี่กรอบราดหน้าทะเลทะเลแน่นๆไปเลยเนาะ รสชาติกลมกล่อม น้ำราดคือข้นแบบคลักๆ เจ love เมนูนี้มาก แถมทำก็ง่าย อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมบอกต่อความอร่อยกันด้วยนะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ